วัสดีค่ะ ก็พบกันต่อเนื่องนะคะ ต่ออีกสักบล็อกหนึ่งนะคะบล็อกที่ 9 นะคะ ง่ายๆเหมือนกันนะคะสำหรับการเต้นแอโรบิกบล็อกนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นคนที่มีความคล่องตัวแล้วก็จำท่านะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ สำหรับแบบที่ 1 นะคะ เก็บ Y L back นะคะ ลงด้านหลังนะคะ แบบที่ 1 นะคะ 3 4 1 2 3 พลิกตัว 5 6 7 8 นะคะ อันนี้คือ8ที่ 1 นะคะ 8ที่ 2 แมมโบ้1ครั้งชาชาชา kick side นะคะ แล้วก็ยกเข่าหรือ knee 1ครั้งนะคะ3 4 1 2 3 และ 4 5 6 7 8 นะคะ อันนี้คือ8ที่ 2 นะคะ8ที่ 3 ง่ายๆค่ะ เราลงมาแบบไหนย้อนคืนแบบนั้นนะคะ เก็บ YL คืนไปอยู่จุดเดิมนะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ8ต่อไปให้ single knee 2ครั้งนะคะ แล้วก็ double knee 1ครั้ง ถ้าทำแบบไม่ใส่ทิศทางนะคะ ดูแบบไม่ใส่ทิศทางก่อนนะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แต่ว่าเราจะใส่ทิศทางนะคะซิงเกิล2ครั้งแรกเราจะ พลิกตัวกลับพอ double เรากลับมาอยู่หน้าเดิมนะคะลองดูนะคะ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ขาเราก็จะมาอยู่ข้างซ้ายนะคะเอาใหม่นะคะ ขาขวานะคะ ขาขวาเลื่อนไหลแต่ไปแบบช้าๆเนาะ แบบที่1 เก็บ YL 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แบบที่2 แมมโบ้1 2 ชาชาชา5 6 7 8 นะคะแบบที่3วางแล้วเก็บ YL คืนไปอยู่ที่เดิม 3 4 1 2 3 4 5 6 แล้วซิงเกิล1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เราก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะทีนี้ทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายทีละ8นะคะ 3 4 1 2 3 แล้วลง 5 6 7 8 นะคะ เก็บ YL นะคะ L back ลงมาข้างล่าง 8ที่2นะคะ Mambo ชาชาชา kick side แล้วก็ knee หรือ Mambo ชาชาชาเตะด้านข้างหรือแล้วก็มายกเข่านะคะนับไปพร้อมกันนะคะ 3 4 1 2 3 และ 4 5 6 7 8ทีนี้เราลงมายังไง กลับไปแบบนั้นนะคะเรามาจากฝั่งไหนคะ ขึ้นไปนะคะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 8สุดท้ายนะคะแตะนะยังไม่ซิงเกิลนะจ๊ะ จังหวะที่8ให้แตะนะคะจากนั้นซิงเกิล2ครั้งนะคะพลิกตัวนะคะพลิกตัว90องศานะคะและ double knee กลับมาที่ทางเดิมนะคะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8ขาก็จะกลับมาอยู่ฝั่งขวานะคะ เราทำแบบต่อเนื่องนะคะขาซ้ายนะคะ3 4 1 2 3แล้วลง5 6แล้ว mambo 1 2ชาชาชา5 6แล้ว grapevine 1 2 3 4 5 6แล้วซิงเกิล1 2 3 double 5 6 7 8นะคะ ทีนี้เราจะใส่เพลงนะคะ เริ่มนับใหม่นะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 2 3 4 3 2 3 4 4 3 2เก็บไป ขึ้น mambo ช้าช้า side เข่า grapevine ให้แตะนะอย่ายกนะ back double คืน L ไป ลง mambo นะ side เข่าขึ้นมาแตะนะจ๊ะ back คืน double คืน back ค่ะ ลงไป mambo side knee back คืน แตะนะจ๊ะ back double จ้า อีก ลงไป mambo นะ side เข่า grapevine คืน ซิงเกิลนะ double อีกรอบค่ะ กลับให้เท่าเดิมด้วยนะจ๊ะ เฮ้ กลับไปเยอะๆจ้า back เช side สุดท้าย เช mambo side เฮ้ เฮ้ มา back ขึ้น double แล้ว step knee จ้า จ้า พลิกตัวนะคะ1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 3 2 เก็บไป เช เชเฮ้ ขึ้นมา back คืน double คืน R L ลงไปจ้ะ mambo ขวา side tap โอ้เฮ้คืน อ่ะ back คืน double จ้ะ R L เช เฮ้ side โอเฮ้ ขึ้นมา พลิกตัว double จ้าอ่ะซ้ายจ้ะ เฮ้ mambo นะจ๊ะ เฮ้ คืน คืนเยอะๆจ้ะ back ขึ้นขออีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ L back ไป เช เฮ้ เออเฮ้ คืน เตรียมพลิกตัว อ่ะ back ซ้าย อ่ะเช mambo ค่ะ นี่คืน เช back เตรียม step นี้นะจ๊ะ เช